วันนี้ต้องบอกว่ามาทั้ง 2 รุ่นเลยนะคะ HONDA City 1.5V ที่เป็นปี 2010 นะคะ คันนี้เดี๋ยวเปิดราคาให้สวยๆ แล้วก็สำหรับคันนี้ที่ใครชอบ 2 ระบบ แล้วก็ชอบในเรื่องของความประหยัดนะคะ จะเป็นคันนี้สำหรับกุญแจนะคะ กุญแจตัวหลักก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะสำหรับเปิดปิดนะคะ กุญแจสำรองก็จะเป็นกุญแจแบบธรรมดา ตัวนี้รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะ รถคนเดียวใช้เลยนะคะ ลูกค้า มาดูเลขไมล์กันนะคะ โห คันนี้เลขไมล์น้อยนะคะ เลขไมล์เพียง 127,108 กิโล 127,108 กิโล แสดงว่าวิ่งแค่ปีละหมื่นนิดๆเองนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันกับอุบลออโต้คาร์นะคะอำเภอวารินชำราบจังหวัด Ubon Ratchathani วันนี้ต้องบอกว่ามาทั้ง 2 รุ่นเลยนะคะ HONDA City 1.5V ที่เป็นปี 2010 นะคะ คันนี้เดี๋ยวเปิดราคาให้สวยๆ แล้วก็สำหรับคันนี้ที่ใครชอบ 2 ระบบ แล้วก็ชอบในเรื่องของความประหยัดนะคะ จะเป็นคันนี้ HONDA City 1.5V CNG นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2013 ให้ราคาสวยๆ เช่นกันนะคะ รถ 2 คันนี้ต่างกัน 3 ปี ราคาต่างกันไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวโบจะเปิดให้ตัวแรกไปก่อนนะคะสำหรับคันนี้ที่เป็นตัว 1.5V นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 i-VTEC เกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ มากับสีเดียวกันเลยนะคะ ก็เป็นสีเทานะคะ สีเทาก็เป็นสีที่มาแรงเลยนะคะ ตอนนี้รถกระบะก็เริ่มทำสีนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ให้อารมณ์แบบสปอร์ตเพราะว่าคันนี้ให้สเกิร์ตรอบคันมาด้วย สเกิร์ตรอบคันแล้วก็ยังได้แม็กแต่งนะคะ ลูกค้า แม็กแต่งแบบนี้ดอกยางยังเต็มๆอยู่เลยนะคะแม็กสวยมากนะคะ มาพร้อมกับยางปี 2020 นะคะ เป็นยางปี 2020 แล้วก็สเกิร์ตนะคะ รอบคันนะคะนี่สเกิร์ตรอบคัน ก็คันนี้ต้องบอกว่าสีสวยมากนะคะ ภายในลูกค้ายังได้เป็นเบาะภายในเป็นเบาะหนังสีดำเลยนะคะ ปี 2010 ปีนี้ปี 2013 รถ 10 กว่าปีนะคะ แต่ว่าสภาพภายในยังสวยอยู่เลยนะคะด้วยความเดิมนะคะ อาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความเดิมรับประกันแน่นอนให้ดูเม็ดอาร์คนะคะ นี่เม็ดอาร์คนะคะ สวยทุกจุดนะคะ ของ Honda แผงประตูนะคะ ตัวนี้ก็ยังหุ้มมาด้วยเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดจะเป็น Honda แต่ก่อนเขาจะแบ่งเป็นแบบ two-tone ก็คือ 2 สีนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 i-VTEC ด้านหลังมีโลโก้คำว่า City ให้ มีสปอยเลอร์เล็กๆให้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีก 2 จุดนะคะ สีเดิมเลยเดี๋ยวโบเปิดให้ดูด้านท้ายรถนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ถ้าภายในนะคะห้องเก็บของเนี่ยจะกว้างขวางมากๆ สามารถเก็บของได้เยอะเลยลึกเลยทีเดียวนะคะสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 อันนี้ให้ถาดรองมา 1 ชิ้นนะคะ และอีก 1 ชิ้นก็จะเป็นพรมนะคะ แล้วก็มีตัวยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ ครบเลยนะคะสำหรับ คันนี้นะคะ ความสวยความเดิมนะคะ ก็บอกว่าทุกอย่างยังเดิม เหลี่ยมทุกอย่างนะคะเนี่ยนะคะ ไม่มีบิดไม่มีบาดไม่มีร่องรอยการเคาะนะคะ บ่งบอกว่ารถไม่มีชนมาอย่างแน่นอน สำหรับกุญแจนะคะ กุญแจตัวหลักก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะสำหรับเปิดปิดนะคะ กุญแจสำรองก็จะเป็นกุญแจแบบธรรมดา ตัวนี้รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะ รถคนเดียวใช้เลยนะคะ ลูกค้าอ่ะมาดูในส่วนของด้านข้างกันก่อนนะคะ สติกเกอร์นะคะ ที่วัดลงยางเนี่ยคือยังติดสวย รอยแต้มสีจากโรงงานน็อตนะคะ ทุกตัวนะคะ สวย ไม่มีร่องรอย สำหรับเลขไมล์ปี 2010 นะคะ คันนี้ 175,234 175,234 ไมล์แท้แน่นอนไม่มีการกอไมล์รถประมาณ 10 กว่าปี 12 13 ปี และปีนี้ปี 2023 สำหรับคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็ถือว่ายังสวยนะคะ ไม่มีร่องรอยการถลอกใดๆนะคะสำหรับ City รุ่นนี้นะคะ จะมีเนี่ยUSB นะคะ ไว้เสียบบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ปิดไว้อย่างนี้นะ แล้วก็ทุกอย่างนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นรุ่นตัวคลาสสิก เพราะว่าทุกอย่างก็คือยังเป็น manual แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆ เน้นการใช้งานง่ายนะคะ City รุ่นนี้ เกียร์นะคะ ถือว่าให้มาเยอะเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ D D3 D2 1 นะคะ ก็ไว้ใช้สำหรับขึ้นเขาลงเขานะคะ สามารถเปลี่ยน แรงสปีดของเกียร์ได้นะคะ ในความของหลังคาให้ดูภายในนะคะ การันตีความเดิมนะคะ นี่ รถมือเดียวแบบนี้สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้ารถ10 กว่าปีแต่ว่าได้สภาพนี้ต้องบอกว่าโอ้โหปรับห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องตัวนี้ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ 1.5 Honda i-VTEC นะคะสำหรับตัว Honda เนี่ยก็ตัว i-VTEC เนี่ยถือว่าเป็นตัวยอมรับกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ ไปใช้ในหลาย ๆ รุ่นนะคะ ก็ ประหยัดน้ำมันอีกด้วย แล้วก็ในเรื่องของความแรงนะคะ ก็ถือว่าเหมาะสำหรับตัว Honda ความทนทานนี่ต้องที่ 1 เลยนะคะสำหรับ Honda ให้ดูห้องเครื่องสวยขนาดนี้กับคันนี้นะคะ ที่เป็นตัวปี 2010 Honda City 1.5V นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2010 กับราคาเพียง 299,000 บาทเท่านั้นเอง 199,000 บาท ได้รถสีเทาสเกิร์ตรอบคันยางใหม่อีกปี 2020 ดอกยางอย่างเต็มเจ้าของเดิมนะคะ รถมือเดียวนะคะ รถบ้านแท้ 100% ตัวนี้รับประกันเลย แล้วก็สำหรับคันนี้ใครชอบในเรื่องของความประหยัดต้องแนะนำเป็นคันนี้นะคะ เพราะว่าใช้ได้ทั้ง 2 ระบบเลย กับคันนี้นะคะเป็น Honda City 1.5 V นะคะ เป็น CNG เกียร์ออโต้ปี 2013 นะคะ ใครชอบในเรื่องของความประหยัดแนะนำเป็นคันนี้ เพราะว่าใช้ได้ 2 ระบบเลย CNG ก็ถือว่าประหยัดได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ใครชอบในเรื่องของการเดินทาง ต้องใช้งาน ต้องใช้รถประจำใช้ตลอดเงี้ยค่ะ ต้องการในเรื่องของความประหยัดแนะนำเป็นคันนี้เลยปี 2013 ได้สีเทาเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าได้สีโฉมนี้ถือว่าเป็นโฉมที่ขายดีมากๆเลยของ Honda นะคะ เป็นโฉมที่ขายดีมากๆของ Honda ไม่ว่าจะออกมาเป็นสีไหนนะคะ เสียงตอบรับนี่ถล่มทลายมากสำหรับโฉมที่เป็นปี 2013 นะคะ คันนี้นะคะได้เป็นยางใหม่ 4 เส้นเลยนะคะ ดอกยางเต็มๆแบบนี้กับยางปี 2022 เป็นยางปี 2022 นะคะ Bridgestone อย่างดีเลยนะคะ ลูกค้า Bridgestone อย่างดีมาพร้อมกับไซส์ยางที่เป็นไซส์ 17565/R15 นะคะ ยางใหม่4 เส้นนี้ก็เกือบ 20,000 แล้วนะคะ คุ้มค่านะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเหมือนกัน เบาะหนังสีดำทั้งคันเหมือนกันนะคะ ความเบาะความสวยนะคะ เรียกว่าสวยแน่นอนรับประกันเหมือนใหม่มากๆเนี่ยดูโหมองเข้าไปนี่เงาวิบวับเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาแผงประตูนะคะ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะคะ น็อตทุกตัวยังสวยเดิมนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะคันนี้ จะไม่มีติดเซ็นเซอร์ให้นะ สังเกตนะคะคำว่า i-VTEC แล้วจะมี CNG นะคะที่เป็นสีเขียวๆบ่งบอกว่ารถคันนี้ติดแก๊ส CNG นะคะ CNG เขาเรียกว่าเป็นก๊าซธรรมชาติดีกว่าทับก๊าซธรรมชาตินะคะ นี่ แต่ว่าด้านหลังเขาจะแคบนิดนึง เพราะว่าตัวนี้จะเป็นถัง CNG นะคะ ตัวนี้จะเป็นถัง CNG ถาดรองมีมาให้1ชิ้นนะคะ ถาดรอง1ชิ้นเป็นพรมนะคะ ความใหม่ความสวยนี่เรียกว่าเปิดมาข้างหลังยังได้กลิ่นใหม่อยู่เลย ตัวยางอะไหล่นะคะ มีให้อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมีให้นะคะ อาจจะ บรรจุสัมภาระได้น้อยนิดนึง แต่ว่าคุณจะได้ความประหยัดนะคะ ความคุ้มค่า ให้ดูความเดิมของน็อตความสวยของน็อตนะคะ เนี่ยตัวภาษาอังกฤษ ตีตาจากโรงงานนะคะ ยังกลมยังเหลี่ยมยังชัดนะคะ ลูกค้า น็อตด้านหลังไม่มีร่องรอยการขันการแงะนะคะน็อตสวยทุกตัวเลยนะคะ เนี่ยลูกค้าสังเกตว่าข้างหลังของ Honda เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ บางคนบอกว่าเอ๊ะน้องโบไม่มีแบบพรมติดอะไรอย่างเงี้ยหรอ บางคนเอาไปแต่งเพิ่มนะคะ ไปแต่งเพิ่มติดก็มีนะคะ แต่ว่าถ้ามาจากโรงงานจะเป็นแบบนี้แหละ บอดี้ภายในนะคะ ไม่ได้แตกต่างกันกับตัวปี 2010 นะคะ ก็เรียกว่าต่างกันแค่ข้างหน้านะคะ ปี 2010 ตรงนั้นกับปี 2013 นะคะ มาดูเลขไมล์กันนะคะ โห คันนี้เลขไมล์น้อยนะคะ เลขไมล์เพียง 127,108 กิโล 127,108 กิโล แสดงว่าวิ่งแค่ปีละหมื่นนิดๆเองนะคะ กับรถ 10 ปีนะคะ กับไมล์ 120,000 ถือว่าน้อยมากๆ ในเรื่องของความหมายลูกค้าดูพวงมาลัยนะคะ ไม่มีร่องรอยการถลอกนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยของ Honda นะ ที่เป็นตัวท็อปตัว V เนี่ย CNG เนี่ย จะอยู่แค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ก็คือรองท็อปจากตัวเบนซินอะมันจะมีตัวเบนซินที่เป็นท็อปสุดนะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นตัว V เหมือนกัน จะมีพวงมาลัยสามารถปรับเสียงขึ้นลงได้ เปลี่ยนช่อง FM AM USB ตรงนี้ได้ เปลี่ยนโหมดได้นะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมเลยนะคะ USB จะอยู่ข้างในนะคะ สามารถเสียบได้นะคะ ตัววิทยุนะคะ โอ้โห
วันไม่มีวันหยุดสอบถามเพิ่มเติมลุงไข่โทร
เสียงก็หึ่มเลย เครื่องเสียง Honda เนี่ยต้อง ให้เขาอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของแบรนด์ของเครื่องนะคะ ทุกอย่างอุปกรณ์ก็อย่างที่โบบอกว่าเขาเรียกว่าเป็นตัวคลาสสิกนะคะ ใช้งานง่าย แอร์ manual นะคะลูกค้า แล้วก็ตัวนี้ก็คือกดปุ่มไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว ในเรื่องของปรับอุณหภูมิอะไรต่างๆเนาะ การเข้าเกียร์ก็เหมือนเดิมนะคะ กดเข้าเกียร์เนาะ ตัวนี้ถ้าบางคนไปเปลี่ยนเป็นจอ Android ก็ได้นะคะ เกียร์ D เกียร์ D3 D2 1 นะคะ มีมาให้ครบนะคะสำหรับขึ้นเขาลงเขานะคะ ด้านหลังคานะคะ พรมเนี่ยถ้าเกิดเจ้าของเดิมดูแลไม่ดีนะคะ จะซักออกยากมากนะคะ ทุกคันที่เรานำมาต้องบอกว่าเป็นรถบ้านมือเดียวแท้แน่นอน และคันนี้เป็นมือเดียวอ้อเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงสำหรับตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่ดู ตัวระดับแก๊ส CNG นะคะ ถ้าขึ้น 4 ขีดเต็มเนี่ยแสดงว่าเต็มถังเนาะนะคะสำหรับโบเนี่ยรถคันเก่าของโบเลย รถคันแรกเนี่ย จะเป็น Honda City ที่เป็น CNG เหมือนกันก็เลยค่อนข้างที่จะรู้นะคะ แต่ก่อนเนี่ยสมัยก่อนที่ของโบเป็นปีนี้เนี่ยปี 2013 เหมือนกัน ถ้าเติมเต็มเนี่ยมันจะวิ่งได้ประมาณ 200 กิโลอะตอนนั้นนะคะ ก็เหมือนขีดละ 50 กิโลอะลูกค้านะคะ ก็เดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ลิตรละเท่าไหร่จำไม่ได้ แต่สมัยก่อนอะลิตรละแค่ 11 บาทไง นะคะ เป็นรถที่มีความทรงจำนะ ออกรถคันแรก ก็ Honda City CNG นี่แหละ ประมาณ 10 กว่าปีก่อน <laughs> 10 ปีก่อนนะคะ เป็นรถคันแรกของโบเลยนะคะ อ่ะเครื่องยนต์นะคะ ก็ยังใช้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 i-VTEC เหมือนกัน เพียงแต่ใช้งาน 2 ระบบก็คือเป็นทั้งเบนซินแล้วก็เป็นทั้ง CNG นะคะ CNG จากโรงงานนะคะ จากโรงงานไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคะ ในเรื่องของเครื่องต้องรับประกันนะคะ ในเรื่องของความสวยแล้วที่ออกรถที่อุบลออโต้คาร์นะคะ เราดูแลของเหลวให้ลูกค้าทุกอย่างเลยไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะ น้ำยาแอร์ไส้กรอง ทุกอย่างเราเช็คให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ ก็คือต้องพร้อมใช้งาน และที่สำคัญลูกค้าค่ะ รับประกันเครื่องเกียร์ไปอีก 7 ปีหรือ 100,000 กิโลนะคะ รับประกันเครื่องปีไปอีก 7 ปีหรือ 100,000 กิโล รถบ้านมือเดียวแท้ 100%ทั้ง 2 คันนี้นะ มือเดียวเลย รับประกันในเรื่องของมือเดียวดูหน้าเล่มได้นะคะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะสองคันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้เลย กับค่างวดเริ่มต้นเพียง 4,999 บาทเท่านั้นเอง 4,999 บาทกับค่างวดเริ่มต้น เดี๋ยวโบทวนให้อีกทีนะคะ คันนี้ Honda City 1.5V เกียร์ออโต้ปี 2010 ให้เพียง 299,000 บาท รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงแต่สเกิร์ตรอบคันมาให้ มีแม็กให้ และคันนี้สำหรับใครที่ชอบในเรื่องของความประหยัดเป็น Honda City 1.5V CNG นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2013 เปิดราคาให้เพียง 339,000 บาทเท่านั้นเอง เกือบลืมบอกราคาคันนี้ละ 339,000 บาท ราคาต่างกันที่ 30,000 นะคะ ลูกค้าต่างกันที่ 30,000 รถใหม่กว่า 3 ปี แต่คันนี้ได้เป็น 2 ระบบทั้งเบนซินแล้วก็ CNG คันนี้ใช้เบนซินอย่างเดียว อยู่ที่ว่าคุณชอบคันไหน ทั้งสองคันนี้เน้นย้ำอีกที ฟรีดาวน์หรือออกรถ0 บาทได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้ ขอแค่คุณมีรายได้ตรวจสอบได้นะคะ แล้วก็รับจองออนไลน์จัดรถส่งถึงที่ทั่วประเทศไทย มีบริการเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้าน จัดรถให้ส่งถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ต้องการรูปเพิ่มเติมนะคะ ก็สอบถามมาที่เบอร์โทรโบ 063-358-5807 063-358-5807 เบอร์นี้สามารถ add ID ไลน์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากช่องของเราด้วย รถยนต์มือ 2 อุบลออโต้คาร์ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง YouTube TikTok Facebook นะคะ รถยนต์มือ 2 อุบลออโต้คาร์นะคะ จะพบกับเราที่จะนำรถสวยๆ คุณภาพมาให้คุณแบบนี้นะคะ ได้ดู กันนะคะ ได้ชมกันหรือว่าลูกค้าอยากได้รถคันไหนสอบถามคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้ที่ใต้คลิปเลย เราจะรีวิวให้ท่านชมนะคะ วันนี้ต้องขอจบการรีวิวเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่กับอุบลออโต้คาร์สวัสดีค่ะ
I never thought I'd feel.